อัปเดตเงินหมื่นเงินดิจิทัลล่าสุดสำหรับคนที่อายุ ยี่สิบเอ็ดถึงห้าสิบเก้า ปี ยังจะได้เงินอยู่ไหม อาจจะต้องทบทวนกันในเรื่องนี้นะคะ เมื่อวานมีข่าวออกมาแล้วค่ะ เกตมาสรุปให้ฟังนะคะ ก่อนไปฟังพร้อมกัน ใครมาดูเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ บอกได้เลยว่าช่วงนี้นี่คือเงียบกริบนะ ไม่ว่าจะเป็นเงินหมื่นเฟสไหนก็แล้วแต่ รวมไปถึงการลงทะเบียนบัตรคนจนด้วยทุกอย่างยังดูเงียบอยู่เลยนะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะบอกว่ามีเม็ดเงินเพียงพอสำหรับการโอนพร้อมโอนนะคะ แต่ว่ามันดูเงียบๆค่ะ ล่าสุดเมื่อวานนี้นะคะ มีข่าวออกมาเยอะเลยทีเดียวค่ะว่าอาจจะมีการทบทวนนะคะ เงินหมื่นสำหรับกลุ่มอายุ ยี่สิบเอ็ดถึงห้าสิบเก้า ปี ซึ่งในกลุ่มนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นเฟส สี่ ค่ะ โดยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ได้มีการพูดถึงในเรื่องนี้นะคะ ว่าเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทเนี่ย การแจกเงินตรงนี้อาจต้องทบทวนใหม่นะคะ เนื่องจากสถานการณ์เปลี่ยนไปค่ะ จำเป็นต้องเก็บกระสุนรับมือสงครามการค้านะคะ ที่ได้รับผลกระทบจากประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกานะทุกคนที่เราได้ยินข่าวมาก่อนหน้านี้นะคะ ที่มีการประกาศในเรื่องของภาษีค่ะ ซึ่งไทม์ไลน์เดิมนะคะ ในคนกลุ่มที่มีอายุ ยี่สิบเอ็ดถึงห้าสิบเก้า ปีเนี่ยบอกไว้ว่าไม่เกินไตรมาสที่ สาม ของปี หกแปด หลังจากที่จ่ายเงินกลุ่มอายุ สิบหกถึงยี่สิบ ปีแล้วเนี่ยก็จะได้รับกันนะคะ แต่สุดท้ายแล้วนะคะ ก็อาจจะมีการทบทวนใหม่ในเรื่องนี้ค่ะ และสำหรับคนที่มีอายุ สิบหกถึงยี่สิบ ปีค่ะ ตามที่ได้บอกไว้เลยว่าก็จะมีการเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันธนาคารแบบ Open Loop นะคะ ใช้จ่ายภายในเขต หรืออำเภอตามที่อยู่ตามทะเบียนบ้านนะคะ แล้วก็อาจจะมีการอนุโลมให้ใช้ในกรุงเทพได้ด้วยนะคะ ก็จะมีการเตรียมเสนอคณะรัฐมนตรีหรือว่าครม.เร็วๆนี้นะคะ เร็วๆนี้ก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่นะคะ แต่ที่แน่ๆเนี่ยวันนี้นะคะ ก็เหลือเวลาแค่ไม่เท่าไหร่แล้วสำหรับการโอนเงินในกลุ่มผู้สูงอายุนะคะ เงินดิจิทัลเฟส สอง ค่ะ ใครที่บัญชีเนี่ยยังรับเงินไม่ได้นะคะ ติดขัดอยู่ซึ่งมีเยอะถึง สามหมื่น รายเนี่ย ให้รีบไปดำเนินการบัญชีให้เรียบร้อยภายใน ยี่สิบสาม เมษายนนี้นะคะ เพื่อรับเงินวันที่ ยี่สิบแปด ซึ่งเป็นรอบสุดท้ายครั้งสุดท้ายนะคะ ถ้าไม่ได้แล้วก็คืออดเลยนะคะแล้วก็ไม่รู้ว่ากลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนเนี่ยจะได้ลงทะเบียนเมื่อไหร่ค่ะทุกคน อ่ะยังเป็นความหวังยังรอกันอยู่หรือเปล่านะคะ ก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ วันนี้อัปเดตข้อมูลข่าวสารให้ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ